กลับเข้าสู่การสดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วตัดกลับมาเนี่ยฮะเครื่องบินออกบินแล้วครับนี่คือการโดดรอบที่2เราในวันนี้พี่อาร์ตครับ
ใช่ครับวิคเคนดี้นะฮะนี่คือเกมที่2นะฮะแล้วเราจะมีวิคเคนดี้แค่ครั้งเดียวนะครับ
เอาละเพื่อนเข้าสู่เกมที่ 7 ของ week ที่ 2 ครับ นี่คือคะแนน 6 เกมที่ผ่านมาของ week ที่ 2 นะครับ ทีม Secret Jin Thailand ครับนำเป็นอันดับที่ 1 อยู่นะครับ Power 88 Thailand อันดับที่ 7 RRQ Athena Thailand อันดับที่ 10 ครับ ส่วนอันดับอื่นก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเกมที่ 7 นะครับของ week ที่ 2 นะครับ หรือเรียกว่าเกมที่ 22 นะครับของทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ไปชมกันเลยครับ
โอ้โหลายเครื่องบินมาแล้วฮะลงจากเครื่องยังไม่ทันได้ครบเลยครับ
แล้ววงเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ายล่างกินน้ำสัก 40%
วงฮะขอไป <laughs> หมายถึงวงนะวงปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าวีค3จะได้มาเล่นหรือเปล่า
ถูกต้องเลยเฮ้ยแล้วลูฟาไปเปิดน็อก headshot ใส่ราอึมแล้วเรียบร้อยให้ซ้ำทันทีครับลูฟาเขาจะบูบี
มาแล้วครับ
โอ้รอบนี้ไม่โหดร้ายมากครับท่านผู้ชมครับเด้งขึ้นมานิดๆพยายามจะหนีน้ำขึ้นมานะครับทำให้ตอนนี้ สภาพแต่ละทีมเนี่ยแทบจะเท่าเดิมเลยฮะความหมายคือทีมที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วอาจจะต้องไม่ขยับนะครับ
เดี๋ยวรอเด้งเท่านั้นนะชนกันยับนี่คือวีเคนดี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้สวดมนต์นะ ไปไหนแค่นั้นเองวงนะฮะ แล้วยิงล่างมาฟรีแบบนี้เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
<coughs> นาวีครับไปน็อก SQX ได้ครับของบูบีแล้วยิงสวนมาจากลูฟาเจ็บหนักเหมือนกันแต่ไม่น็อก
โอ้โหลูฟาแกยิงอะไรใหญ่แบบเรียบร้อยครับแม่โรคิสครับปาระเบิดเก็บคิวไปได้ให้ SQX เสิร์ฟไปซะเลยฮะ
อย่านะ
ขวามา
ล่างครับไม่ใช่ตอนอยู่กลางวงครับ
ล่าง
นั่นแหละฮะ โอ้โหแล้วตอนนี้อยู่ในวงไม่มีที่เล่นกันแล้วนะหมายถึงคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับ
ดูครับแล้วซีเคตจินเนี่ยลายเดียวกับ RRQ Athena ด้วยแล้วเข้ามาเนี่ยแล้วซีเคตจินเนี่ยเหมือนไปชนอยู่หนึ่งคนใส่ฟุตบอลลิสครับ
เป็นจีแซแล้วน็อกเลยโอ้โห
อ้โหภาพต่างกันมาน็อกอยู่ครับแล้วรถจะระเบิดแล้วด้วยฟุตบอลลิสว่าไง อย่างที่ผมบอกครับมันไม่ค่อยจะมีที่เหลือแล้วในวงนะฮะมันต้องชนกันยับยับแล้วครับแบบนี้ ดูครับฟุตบอลลิสครับ
ทีมที่เน้นเล่นตามวงต้องไปช้าเลยฮะสภาพนี้
เฮ้ยแล้วฟุตบอลลิสเล่นดีเหลือเกินอ่ะเขานอกจีซ่าได้แล้วเขาไม่เอาด้วยนะเขามาเอาพื้นที่ด้านหน้าก่อนครับแล้วเขาจะมาวัดกันตรงนี้กับซีลิมเดินมาเปิดประตูก่อน DA ว่าไงซีลิมสำคัญนะครับเดี๋ยวดูครับ
เอาละครับ
ซีลิมรอจังหวะแล้วโซเคจะปาระเบิดแล้วโดนยิงเหมือนกันโซเค cancel ก่อนแล้วหลังต้นไม้แบบนี้ยิงฟรีว่าไงแล้วไซรัสพาตัดกันมาไซรัสปาระเบิดขึ้นชั้น2ไหมไซรัสโลวาซินปาไปแล้วนี่07ครับไปน็อกเฟเดอร์ของลูปได้เหมือนกัน
เอ้ย
เราดูตรงนี้ระเบิดของไซรัสครับไปโดนโซเคน็อกไปแล้ว D2E เจ้านี้ไปเก็บเฟเดอร์จากเกมไป
เอาแล้ ว เอาละครับดูตรงนี้ครับแล้ว GZ ไหลตายไปแล้วครับเพื่อนมาชุบไม่ได้ครับ GZ โอ้โห
คือนี่ขนาดเขาไม่ได้ซ้ำนะเฮ้ยแล้วเดินเข้าไปบวกเลยสลับซีลิมครับแล้วไซรัสเก็บโซเคจากเกมไปแล้วเดินขึ้นไปเคลียร์เลยซีลิมมา
เฮ้ย เอ้า
headshot โลวาซินฟุตบอลลิสจบแล้วครับ
พังเลยครับฟุตบอลลิสครับวันนี้เล่นฟอร์มเดิมเลยครับแบบนี้
16แล้วลูปโดนลากยิงจากซีลิมมา DA ไม่ให้ใครมาชิดบ้านครับดูครับสาดกระสุนใส่สาดกระสุนใส่บอกให้บ้านนี้มีคนฮะขับไปที่อื่นก่อน
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับแล้วดู DA ครับได้บ้านมาแบบนี้
ลูปบอกบ้านนี้ไม่อยู่แล้วฮะตรงนั้นก็มีคนคนนี้หน้าพาวเวอร์ครับลูปหาที่อยู่ตอนนี้มาได้ห้องน้ำเล็กๆเล่น
โอ้โหห้องน้ำแบบแล้วเฟดครับแม่ไปน็อกใส่คอสมอสได้ของทีมซีเครตครับ
ซีเคจินครับตอนนี้มีปัญหาแล้วนะไม่รู้ว่าจะชุบได้หรือเปล่านะครับแล้วห้องน้ำเล็กตรงนี้ลูปเนี่ยไปต่อยากนะครับแล้วดูอินเฟสจังหวะนี้ไปเก็บคอนมอจากเกมไปแล้วสเปรย์มาชุดเดียวของกอนโซ่แต่เป็นแบ็คไวท์ครับที่ช่วยยิงน็อกคารินโย
อ้าว แบ็คไวครับ และแกล็อกเป้าตายแล้วแบบนี้กอนโซ่ แกน่าจะรอยิงตามเซนส์ครับว่าคนจะออกมาจากขอบหรือเปล่าแล้วสเปรย์พีไฟทิ้งไว้ครับ สแปมเข้าไป damage แล้วกอนโซ่ครับแม่ช่วยยิงจากกูซี่ครับระยะมันลำบากเหมือนกันฮะแล้ววงกำลังจะมาเลยครับ วงมาไวมากนะครับ โฟเอ็มตอนนี้นี่โล่งสุดแล้วนะฮะ3 นาฬิกาครับตอนนี้ แล้ววงบิ๊กเกตรอนครับและบูบีก็เซนฮะ
ทำไมผม ไม่ซื้อหวยวะถูกแบบดีวะ
นะครับ <laughs>
มันเห็นชัดมากเลยมันมีราศีตรงนั้นนะ <laughs> ผมรู้สึกอย่างนั้นพี่อาร์ต
ครับ แสงมันสว่างสว่าง
มันสว่างสว่างวับวับ
<laughs>
แม่ ดูดเข้าไปทางหัว
นี่เลยครับคลาสดิจิตอลแอตเลติกครับ2คิว
มาดูคันลูปครับ
โกลเด้นครับ
ยังไงแล้วครับ ต้องรีบแปะสโมกไหมเพราะต้องนำทางมาแล้วดูครับ RRQ กับ Power กอไผ่เจ็บแล้วดีนี่ระเบิดน็อกกอไผ่ไม่ได้แล้วจีนายโดนยิงมาเจ็บเหมือนกันจีนายต้องหลบหลังหินก่อนกอไผ่น็อกอยู่นะครับแล้วดูไอซ์กดอยู่โอ้มุมของไอซ์ได้เปรียบมากครับท่านผู้ชมแล้วนี่จนนี้เฮดช็อตกอไผ่ออกจากเกมไปทันทีครับเอาเลยครับเดี๋ยวดูกันแล้วเหมือน Power ถอยหลังเลยครับโอ้โหแล้ว TTOP ก็ต้องถอนออกครับ นี่ก็ระเบิดแล้วปาขึ้นไปด้านบนก่อน
เอาละครับ RQ คือเริ่มเดินไปไฟไปนะครับผมตามที่เห็นตรงนี้แล้วดูครับ TTOP โยกออกมาเลยครับ
ใช่ครับ แล้วดูเบียร์11เดินต่อนะครับต้องหนีกันคือทั้งสองทีมเหมือนถอยต่างคนต่างถอยไม่อยากเสียหายฮะไม่อยากเสียหาย
ใช่ครับ
ซิลิมเฮ้ยเพื่อนแจมนะอันเนี้ยผมบอกก่อน
โอ้โห
ซิลิม
อยู่ในถังเขียวๆฮะ เพลินๆแล้วฮะตรงนี้
ซีลิมสโคบคูณ3มาแล้วแถบเรียบเฮ้ย
เฮ้ย เอาดีๆเหอะ
ยิงยังไงนะ headshot เบียร์11นะครับนะแล้วดูD2E ขับรถไปต่อก่อนเลยครับแล้วเบียร์11นี่เพื่อนไม่เอาแล้วฮะเพื่อนบอกไปเลยแล้วชนเข้ามาของพาวเวอร์มาล็อตนี่ครับไปน็อกคารินโยได้แล้วกิวี่วนมาแล้วกิวี่ไปน็อกทางโกลเด้นได้เหมือนกันแล้วซานซานตรงนี้ไปน็อกไมโครบอยอีกด้านหนึ่งแล้วแบ็คไวท์ไปน็อก
อ้าว
TTOP แล้วพยายามจะหลบเข้ามาในห้องน้ำมากอนโซ่เก็บพาวเวอร์ไป8 KPS กิวี่น็อกไปและเรียบร้อยพาวเวอร์ออกเกมครับจากกอนโซ่หมดเลย
แห้งเลยครับโคจิน่าพาวเวอร์นะครับเป็นคนยิงแจมมาเมื่อกี้นี้กองโซ่อย่างคมแล้วโซเลตไปน็อกใส่เออร์นี่แล้วเอาคิวสวิตครับโดนน็อกจากนักเกโซ่เหมือนกันครับไอซี่ไปน็อกเฮดช็อตใส่แบ็คไวท์ครับแล้วเรย์ครับไปเก็บคิวโกเรลจากเกมไปครับ
เหมือนหลังมันเปิด ใช่ครับ แล้วก็โซ่เข้ามาชุบเพื่อนก่อนตรงนี้ระเบียร์11ไหลตายไปแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกจะเหลือจีนายคนเดียวหรือเปล่าอ๋อเหลือจีนายกับดีดีขออภัยครับแต่ว่าคาชอสกี้ครับนี่มาเข้าทางของเขาอีกครับ RQ D2E ว่าไง
โอ
D2E นอนแบบนี้ไม่รอดแล้วครับไม่รอดแล้วเออนี่ตายวงไปแล้วและ
้ย
D2E ก็โดนไหมยังไม่รอดซูกูจุดนี้ไปน็อกเฟรมบอยได้ครับแล้วคาชาวสกี้ SLR ไปน็อก D2E ได้แล้วเก็บ D2E ออกจากเกมไปเหลือ G9 G9 วิ่งมานอนต่อนอนต่อแบบนี้เรียบร้อย RQ เทน่าไม่รอดเอาเฮ้ยคานจุก G9 บอกคานซ้ายคานขวาคานซ้ายคานขวาฮะยังรอดอยู่คาชาวสกี้บอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
reload แป๊บนึง
เอ้ยแล้ววงเด้งขวาครับแต่บิ๊กตอนยังอยู่ในนั้นครับตอนนี้
ไอ้ถามจริงๆคานซ้ายคานขวาคานซ้ายคานขวาแปะ smoke คานซ้ายคานขวาไม่ตาย
ถามจริงๆเถอะ
มันไม่แม่นหรือมันอาจีนามันหลบเก่งนี่งงไปหมดแล้ว
ไฮเออร์สกี้ยิงนี่เป้าไม่ตรงตัวด้วยเรียบร้อยให้คิวสวิตครับไปน็อกใส่ลูฟาได้แล้วเป็นคิวสวิตเก็บคิวลูฟาจากเกมไปครับ
เฮ้ย แล้วเลแกจะยิงใส่ทางคาชอสกี้เมื่อสักครู่นี้พี่อาร์ตครับดูครับคุณสามว่าไงแล้วลักซี่ตัวนี้โดนน็อกจากซุกจากโฟเอ็มไปแล้วไลเซนตรงนี้ไปน็อกซีโยของซุสอีสปอร์ตเหมือนกัน
มันเทิงดีแล้วลงมา เรียบร้อยครับขึ้นรถมาแล้วครับ แล้วแบบนี้จะยังไง
ดีเอครับขึ้นรถมาครับ
เรครับ เลี้ยววนออกมาแบบนี้
แล้วเคียวน่านี่เหลือ G9 คนเดียวนะ
เอ้ยแล้วจิมมี่น็อกใส่ซักซี่ไปแล้วครับ
ส่วน แล้วชนเข้ามา DA ชนเข้ามาใส่คนที่หน้าพาวเวอร์แล้วโดนอุ้ยยิงพีคมาจากรถข้างบนเจ็บหนักด้วยครับแล้วเลยปาระเบิดไหมปาระเบิดไหมส่วนแบ็คไวท์กำระเบิดปาหลังกำแพงมีน็อกแน่แล้วซุกจากนี้ไปน็อกกอนโซ่ได้โรนินโดนน็อกจากไลเซนไปเหมือนกันแล้วคาชอสกี้ไปเก็บกอนโซ่จากเกม headshot ไป
เอาละครับดูครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แล้วเขาเข้าไปในบ้านเลยครับแล้วดูซุกครับตรงนี้แล้วเป็นนาวีฮัทไอคิวจากโซเทไปแล้วเป็นเกงโซ่ครับไปน็อกใส่เฟรได้ตรงนี้ไลจีครับไปน็อกใส่เกงโซ่เหมือนกัน
เทนน็อกมาเหมือนกันแล้วจีนายไปไม่รอดแล้วครับโดนสุดท้ายโดนคาชอสกี้เนี่ย SLR เก็บไปจบ14 RQ เทน่าครับแล้วดูโซเลมาจากนี้เก็บลอนินี่ออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วแบ็คไว้กำระเบิดไว้กำระเบิดไว้แล้วปาหน่วงหน่วงเข้าไปแล้ว 2K ไหลตายวงไปเหมือนกันแล้วระเบิดเข้าหน้ามาแบ็คไว้ระเบิดน็อกเลไป
เอาละครับยังไม่จบง่ายๆฮะตอนนี้ฮะแม่ DA โดนรับโดนบุกตลอดเวลาแล้วเป็นซินิสเตอร์ครับไปน็อกใส่เอลอาเบลี่ได้ครับ
แล้วระเบิดขึ้นไปด้านบนโดนใครหรือเปล่ายังไม่โดนแล้วเก่งโซ่จุดนี้ได้แต้มจากอีเฟสไปแล้วคิวสวิตตายวงไปเอ็กซิคิวจบไปแล้วเหมือนกันครับ
4 kill ครับตัวนี้ครับดูฮะ
โอ้ยไฟ
เอาแล้วลายเซ็นครับไปเก็บ kill ไอซี่ออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วดูแอ็กเซอร์รับเต็มๆครับแล้วเขาสวนขึ้นมาฮะโซเลสครับ
เรียบ
MP5 น็อกไปแล้วเก็บ kill ทันทีครับ
ใช่ครับส่วนตรงนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ติดไฟยังออกไม่ได้แล้วดันเต้เจ้านี้ใบซอนนั้นไปรุ่นน็อกโรนินได้แล้วเบเล่โดนเก็บออกจากเกมจากไลเซนและไลเซน double kill ไลเซนไปโกรธใครเข้ามาแล้วซูกูเจ้านี้ไปน็อกไอโตะจังได้แล้วเดินเข้ามาเจ้านี้แบ็คไวท์โดนรุ่นมาจากเลเรียบร้อยจากอูซี่โดนเก็บจากเกมไปแล้วคนนี้หน้าพาวเวอร์
โอ้โห เอาเลยครับแล้วอัลฟาเซเว่นครับไปใกล้กับบิกตอนและเอเลี่ยนครับซึ่งเป็นลายเซ็นที่แยกเล่นไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ
ใช่ครับโอ้พี่ก็ตอนเลเลียนมีโอกาสคว้าแชมป์อีกแล้วนั่นนะ
อีกแล้วนะ
ใช่ครับแล้วดูฮะไลเซนอย่างนี้ไปเก็บซีโอยังคงโหดต่อเนื่องฮะไลเซนครับแล้วซูกูจากนี้ไปเก็บไอโตจังได้ซุดอีสปอร์ตไหลไปตายไป
เอาละครับแบบนี้ฮะซินเหอครับ 4M ยังใช้ฉลับวงฟ้าอยู่แล้วเรียบร้อยฮะเทรเวส
เฮ้ย
ไปน็อกวงฮะเลเวสครับ
น็อกวง แม่ขับมาไม่ถึงฮะมันน็อกวงซะก่อนฮะจังหวะนี้แล้วนาวีจังหวะนี้ไปเก็บซุกน็อกไปเหมือนกันแล้วซานซานโดนน็อกจากไซลาจากดีเอ แล้วโทคิสเลยมาบอกจะปิดถ้าผมจะไปพี่ก็ไปด้วยแล้วกันแล้วซินเหอจะได้ไปเก็บรีเวสออกจากเกมนาวิโดนไฮสกิเก็บออกจากเกมไปแล้วสุกูตายวงไปบูบีออกจากเกมไปแล้วไฟไหม้ตรงนี้แล้วโทคิสภาพตัดมาไฮสกิไฟลุกกลางหิมะตรงนี้แล้วไซลาสไปน็อกซินเหอ
โอ้โห เรียบร้อยดีครับแบบนี้ฮะดูฮะไฮสกีครับรอชุบเพื่อนอยู่แล้วอาฟาเจอร์เรียบร้อยให้ไมโครบอยปาระเบิดไปน็อกใส่จิมมี่ของโนวาไอเควสได้1น็อกครับตรงนี้แล้วลายเซนไปเก็บสวอ
โอ้ ไลเซนกี่คิวแล้วเนี่ยหรือใครดูลุดมาเมื่อวานวะ
ซานซาวจากเกมไปเลยครับ โอ้โหอาร์โซเลสครับไปเก็บคิวคาโอสกี้ได้เรียบร้อยลูปครับจบอันดับ7ไป
เรียบร้อย ก็ยังถือว่าลากมาได้สวยนะครับ
เรียบร้อยดีฮะซักซี่ปาระเบิดน็อกใส่คูบอยได้เหมือนกันแล้วเป็นโคบอยไมโครบอยครับไปเก็บจิมมี่ได้
แล้วเขาเข้ามาชนแบบนี้ครับพี่กตอนตั้งรับอยู่แล้วไลเซนอยู่ด้านบนนะครับแล้วคิงไปน็อกซักซี่ได้แล้วดูจากนี้คิงครับจากนี้เก็บซักซี่ออกจากเกมไปแล้วเข้ามาปา trade ไปจากนี้ไมโครบอยครับไปรุ่นน็อกคิงได้เหมือนกัน
เฮ้ย
trade น็อกกันมาแล้วไซรัสจากนี้ไปเก็บซินเหอน็อกไปอีกด้านหนึ่งแล้วไมโครบอยมาเก็บคิงออกจากเกมไปเรียบร้อยมาพาราบอยไปน็อกลักซี่โนวาโดนไฟนี้ของพิกตอนเลดเอเลียนครับ
ระเบิดไปครับแต่ว่าดูฮะวงเด้งลงมาเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับลาฟาเซเว่นมาชิดใต้หินไลเซนจะรู้ตัวไหมและมีคนขับรถเข้ามาใต้หินอีกทีมหนึ่งครับนั่นคือ DA นั่นเองแล้วตามมาที่อัลฟาเซเว่น อัลฟาเซเว่นจะยิงหลังใส่ใคร A1 Esport
ดูครับรอแล้วเรียบร้อยฮะโซเลสปาระเบิดน็อกใส่ซินเหอไปและโซเลส double knock ครับแม่ใส่ไฮสกิไปด้วยของ 4AM
ผมได้ดูไม่ทันเลยพี่ตอนเล่นกี่ kill แล้วพี่ฮัท9 kill แล้ว DA 10 kill โอ้โห
ยังโหดฮะคาคือแกรับไฟเยอะครับแล้วดูฮะโอ้ดีเอครับโซเลสครับไปเคลียร์ 4AM ได้ครับโอ้โห
ใช่ครับแล้วโฟเอมีตายวงไปด้วยนะครับเข้าไม่ได้แล้วนะครับก็โดนตัดจากเกมไป4ทีม15ชีวิตครับ1ใน4ทีมนั้นบิ๊กตอนเลเลียนจ่าฝูงครับ
ใช่ครับ
และมี9 kill จะทำคะแนนหนีออกไปอีกครับ
ดูครับ A1 Esport ครับ4คน แล้วดูช็อตนี้บ้างครับ แม้ว่าสวิตบาระเบิดไปยังไม่น็อกนะครับ ดูท่านผู้ชมตรงนี้ DA
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วบนหลังคาว่าไงแล้วเลเดินต่อคือ DA นี่ก็ตีเข้ามาทุกทีมเลยฟอร์มก็ตีเข้ามาทุกทีมแล้วเนียใน smoke เพื่อที่จะต้องเข้าวง รถจะใช้ต่อได้ไหมมีรถคันหนึ่งควันขึ้นแล้วรอตรงนี้ครับน็อกโอ้ซีลิมโดนน็อกไปแล้วไซรัสโดนน็อกจากรอ
ครับ
double knock ด้วยทอมมี่กันครับ
โอ้ย
ผมว่ามิกตอนนี่จะเป็นมือที่3แบบนี้ดูครับเขายืนชิวๆเลยครับลักซี่กับไลเซนแล้วมันก็บอยอยู่ชั้นหนึ่งลักซี่ยิงรถระเบิดใส่โซเลตออกจากเกมไปทันทีลักซี่
ใช่เลยครับ
double kill เก็บไซรัสไปด้วย
โอ้โหดูสิครับท่านผู้ชมขึ้นมาที่สูงครับตอนนี้บิ๊กตอนครับและยังคุมได้หมดเลยไกลๆครับมี A1 Esport ที่เป็นเป้าให้พวกเขาได้ด้วยครับ
โอ้โหถามจริงๆไลเซน5
โอ้โห
kill แล้วซีลิมครับไหลตายด้วยรอครับแล้วรอ headshot เลออกจากเกมครับไปแล้วครับคลาสดิจิตอลเอเลนติกออกจากเกมไปแล้วเขารู้ตำแหน่งนะเขารู้ตำแหน่งด้านล่างนี้แน่นอนครับสลับบิกตอนและเอเลียนดูครับลักซี่แล้วไกลๆเขาเห็นครบแล้วฮะ
ดูครับ ครบแล้วครับ
ทางนี้เห็นครบแล้ว
แล้วเป็นไมโครบอยฮะมูฟเข้ามาใกล้ๆครับ
เอ้ย เหมือนไม่ทางไม่ขึ้นตรงทางขึ้นนี้อ่ะโอ้ ถามจริงเธอทำไมเล่นดีจังเลยครับ
<laughs> เรียบร้อยให้ดันเต้ครับเอ้ารถระเบิดใส่ฮะเมื่อกี้
เหมือนจะยิงรถให้มันระเบิดครับแต่มันไม่พ้นระยะครับตัวเองน็อกเอง
สวยจัด
แล้วดูจังหวะนี้ไมโครบอยมาฉีกมุมยิงมาฉีกมุมยิงอ่ะคุณคิดดูแล้วก็ลักซี่คานมาลักซี่ลงมาแล้วเจอมาลูดไปลักซี่มาแล้วไล่เซนตรงนี้ไปน็อกหลังแจ็คได้เหมือนกันแล้วพี่ทูเคโดนลักซี่น็อกไปแล้วลักซี่คนเดียวเอาอูซี่ลูดมาแล้วดันเต้ตายวงไปแล้ว
เอ้ย โอ้โหดูสิครับท่านผู้ชมครับแล้วเขาชาร์จลงมาเลยแล้วลักซี่โดดลงมายิงแบบนี้ headshot ใส่รอ
เรียบร้อยแล้วประกบหน้าประกบหลังไปเรียบร้อยแล้วโดนไกลๆยิงแจมเหมือนกันครับแต่ว่าสเปรย์มาคู3ซินิเซอร์ซิเตอร์เอาลงไหมซิเตอร์
อ้าว เฮ้ย
แล้วลักซี่ครับได้แต้มไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วลักซี่ดูนะรู้สึกจะเป็น triple kill ด้วยครับแล้วซิงนายจากนี้ไปน้องลักซี่ได้แล้วเขาชุบอยู่ไมโครบอยบอกหน้าที่ผมเองพวกพี่เนี่ยยิงกันแม่นๆเนี่ยผมชุบให้แล้วไมโครบอยพอชุบเสร็จเขารู้หน้าที่เข้าวงมาส่วนไลเซนคานตามมาเหมือนสื่อสารกันแล้วซีเตอร์ไปเก็บไลเซนจากเกมไปไมโครบอยนอนอยู่รอเขาปั๊มยาให้เสร็จแล้วไมโครบอยสวนมาชุดเดียวน็อกใส่ซีนิเตอร์
ใช่ครับ อืม
headshot ไปแล้วเปิดเผยตำแหน่งมาแล้วโดนยิงชุดเดียวเหมือนกันไมโครบอยมา
โอ
double knock ซิกนายไปครับ
้ โอ้โหท่านผู้ชมครับดูสิครับเมกะตอนครับ ไหลเข้ามา
one on one นะ one on one ครับท่านผู้ชม
เอ้ยแต่เขาดึงนะ
เหมือนแจ็คจะดึง 6-9 ไมโครบอยไม่ดึงนะ ไมโครบอยคลานมาเรื่อยๆครับส่วนลักซี่พยายามคลานหาตำแหน่งแล้วไมโครบอย headshot ซินิสเตอร์ออกจากเกมไป แล้วหลังต้นไม้ตรงนี้ไมโครบอยเขาชุบกันขึ้นมาแล้วแจ็คได้แต้มจากลักซี่ไป
นี่เลยครับ ปั๊มยาแล้วเหมือนจะพยายามจะออกทีเดียวฮะ
โอ้แล้ว วงฟ้ากำลังจะฉีดแล้ว
เฮ้ย
ไมโครบอยพลาดเรียบร้อยครับ
โอ้โหยิงชุดนี้พลาดครับ
A1 Esport ครับต้องบอกว่าวงฟ้าต้องบอกว่าชนหลังเขาแล้วนะแล้วเขาวิ่งออกมาตัวโล่งๆแต่ไมโครบอยยิงพลาดครับ
เออ ไมโครบอย
โอ้โห
โอ้โห
A1 Esport ครับพวกเขากินไก่แล้วครับทีมที่มาจากบังกลาเทศ
ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยครับใน Super Weekend แกไม่ได้เล่นด้วย
อืม
แกมาเล่นในสัปดาห์ที่2นี้นะครับคะแนนเริ่มจาก0นะเมื่อวานนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ทำให้วันนี้เนี่ยพวกเขานี่น่าจะได้กำลังใจไปเต็มๆสำหรับการกินไก่ครั้งนี้ครับแต่ต้องยอมรับครับเมื่อสักครู่นี้ไมโครบอยยิงพลาดนะ
ใช่ครับ คือถ้าเป็นลักซี่ซักซี่ลายเซ็นเนี่ย
ผมว่าคว่ำนะตัวแรกอะ
หายสองเลย
แต่อย่างที่บอกแหละครับมันเป็นการเติมเต็มกันในทีมมันต้องมีสมดุลมันไม่ได้มีคนที่สามารถแม่นได้ทุกคนหรอกครับ
ใช่ครับ อืม ถูกต้องฮะ
แต่ไมโครบอยเนี่ยจังหวะที่เขาออกมายืนด้านขวาแล้วฉีกออกมายิงเนี่ยกดดันทีมได้เยอะแล้วก็ยังสามารถมาเหมือนแบบไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยขึ้นมาได้ในมุมที่มันขึ้นได้อะ
อืม ถูกต้อง
แล้วไมโครบอยเนี่ยเห็นวิ่งมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
เออ
คือมาดักไว้เลยนะครับเขาอาจจะแบบมีการเล่นที่แบบใช้มันสมองมากกว่าการยิงก็ได้
ใช่ใช่
นะครับ
นะครับคือต้องบอกเขาอาจจะไม่ได้แม่นเป็น number one ของทีมครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่รู้จังหวะของเกมว่าควรจะขยับตรงไหนอะไรยังไง
จริง
หลังจากนั้นมาทีมจะทำให้มัน perfect เอง
ใช่
นะครับ
นะครับอย่างจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้เหมือนชาร์กาโนวาเนี่ยไมโครบอยก็มา trade ได้สวยมา trade คิงได้อะไรอย่างเงี้ยคือจังหวะการช่วยเพื่อนเนี่ยถือว่าสมบูรณ์เหมือนกันสำหรับไมโครบอย
อืม ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาละครับบิกตอเล่เลียนครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเล่นดีเหลือเกินนะครับทีมไทยของเราก็มีช็อตๆไปบ้างครับ RQ Athena Power 8 KPS นะครับแล้วก็
อืม
CK Jin
ครับ
แต่ต้องยอมรับเพราะวงนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะ
เล่นยากครับ
แล้ววงเนี่ยมันเด้งไปหาบิกตอเล่เลียนและบิกตอเล่เลียนทำได้ฮะ
ใช่ครับ
คือทำได้ดีนะ
ถูกต้อง
ถึงอันดับ2เลยทีเดียวนะครับเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกระโดดรอบต่อไปมิลามากันครับ
อืม ครับ